ที่หกสิบ ฮะจริงเหรอ ข้าออกไปได้เหรอ ใช่ แต่ข้าไม่เต็มใจ ไปเดินเที่ยวเป็นเพื่อนเจ้า ฮะ อะไรนะ <laughs> ไปเถอะ ไปเดินเที่ยวกัน เออองค์ชาย เสี่ยวเฟย เจ้ากลับจวนก่อน ข้าจะพาพระชายาไปเดินเที่ยวเสียหน่อย เดี๋ยวกลับ เออพะยะค่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ข้าไม่ได้เห็นองค์ชายทรงอารมณ์ดีเช่นนี้มานานแล้ว ตลาด มาลองชิมสิ ปิ้งถังหูลู่อร่อยอร่อย ซาลาเปาซาลาเปาอบสดใหม่ อ้าว พวกเจ้าดูคุณชายรูปหล่อท่านนั้นสิ อิจฉาผู้หญิงข้างกายเขาจริงๆ ฮะ ให้ตายสิ ช้อปปิ้งดีๆ ถูกไอ้บ้านี่ทำลายหมดแล้วเนี่ย เออ องค์ชาย ที่จริงไม่จำเป็นต้องไปกับข้าตลอดเวลาหรอก ข้าไปเดินเล่นคนเดียวได้ ข้าจะเดินกับเจ้าแล้วสบายใจกว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าจะอธิบายให้แม่ทัพเมิ่งฟังเช่นไรล่ะ เออ เออ กลางวันเช่นนี้จะเกิดอะไรขึ้นได้ล่ะ องค์ชายวางใจและกลับไปก่อนเถอะ ฮึ เหมือนกับว่าเขากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของฉันอย่างนั้นแหละ เขาคอยดูฉันเพราะกลัวฉันจะหนีไปตั้งหาก ได้เช่นไรล่ะ เจ้าไปไหนก็ต้องไปพร้อมกับข้า มิเช่นนั้น เจ้าก็เชื่อฟังและกลับบ้านเถอะ ฮึ เอาเถอะ เอ๊ะ ทำไมนางถึงเหม่อลอยล่ะ ทำไมเจ้าไม่พูดคุยกับคนอื่น มันยากมากหรือ ทำไมอยู่กับข้าแล้ว เจ้าถึงไม่มีชีวิตชีวาเช่นนี้ ฮะ ให้ตายเถอะ ไม่พูดแล้วผิดตรงไหน คุณหนูซื้อน้ำตาลปั้นหรือไม่ครับ ฮะ อ้าว น่ารักจังเลย <laughs> นางเป็นเด็กอายุสามขวบหรือ ฮะ เจ้าหัวเราะอะไร อยากกินหรือ อืม ไม่ ข้าก็แค่ดูเท่านั้น คุณหนูซื้อสักชิ้นเถอะขอรับ น้ำตาลปั้นของข้าหอมหวานที่สุดในถนนสายนี้แล้ว เออ แต่ว่าข้าไม่มีเงินน่ะ เออ เป็นผู้หญิงที่โง่อะไรขนาดนี้ <laughs> ข้าซื้อน้ำตาลปั้นชิ้นนี้ให้นาง ขอรับคุณชาย <laughs> อร่อยมาก คุณชายห้าตำลึงขอรับ อืม เอ๊ะเป็นอะไรไป เออ วันนี้รีบออกมา จึงลืมหยิบกระเป๋าเงินนะ ฮะ ฮะ บ้าอะไรกันเนี่ย ฉันกินน้ำตาลปั้นหมดแล้วนะ